อยากได้คนรอมาเป็นลูกพ่อ อะไรคนนี้ไม่ใช่คุ้มแหลกแน่ๆชื่อเหมียว เกิดเกี่ยวไปแล้วมันก็เริ่มมันแหลกแต่ ให้เขาเดิมให้เขาดมเส้นมาพอสอง ใจตัวแล้ว ไม่ลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย ไม่ลอนนะอีเมลอนที่ คงไม่รักเธอ ไม่ลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย แบบนี้สิวะ
วันนี้ก็จะแลวุ่นวายหน่อยนะครับ วันนี้มาจัดโปรปีใหม่นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ชุดที่ขายดีตลอดกาลเลยก็คือชุดหมื่นกว่าบาทนั่นเองนะครับ ชุดหมื่นกว่าบาทนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้วมีอะไรบ้างอันนี้ผมตั้งให้โชว์ดู 3 ชุดเลยนะ ชุดเนี้ยแพ็คส่งจัดส่งกันไม่ทันเลยทีเดียวนะครับ ผมก็จะเป็นชุด2คูณ2เริ่มต้นนะครับ เบส15 นิ้วนะครับ เบส15 นิ้วไม้อัดแท้นะเราย้ำของเรา ตู้ไม้อัดแท้นะครับ สูตรกระแทกข้างนะครับ สต็อกไว้ตลอดเวลาเลย กลาง 12 นิ้วนะครับผมไม้อัดแท้เช่นเดียวกันนะครับ สีระเบิดยิงเม็ดหนาๆสวยๆแบบนี้นะครับ ตากแดดตากฝนโดนน้ำกันไปเลยนะครับ วันนี้มีโปรโมชั่นอะไรนะ โปรโมชั่นราคาทั้งชุดนะ pre 1ตัว power 1ตัวนะครับขับเบส1ข้างขับกลาง1ข้างนะ เป็นชุดเริ่มต้นของเบส15 นิ้วเลยนะครับผมในราคา 15,900 นะ ปกตินะครับ 15,900 ลูกค้าต้องเสียค่าขนส่งด้วยนะครับ วันนี้นะครับจัดโปรโมชั่นนะครับ จัดส่งฟรีนะครับ 15,900 นะครับ แบบปลายทางด้วยนะครับ แต่ปลายทางมีมัดจำ900 บาทนะครับ ลูกค้ามัดจำ900นะครับ แล้วลูกค้าก็ไปเก็บปลายทาง 15,000เนาะ หรือว่าลูกค้าจะมัดจำเยอะกว่านั้นก็ได้ แล้วก็หักกันไป ก็คือทั้งชุดเนี่ย15,900นะครับ ก็ลูกค้ามัดจำ900 ไปเก็บปลายทางหน้าบ้าน 15,000นะครับ ไม้อัดแท้นะครับ ระบบ power นะครับ บลูทูธ USB พร้อมนะ มีรูไมค์นะครับผม แล้วก็ power 600 วัตต์นะครับ ตัวเริ่มต้นสายต่อ 10 เมตรนะครับ ผมให้ไป 10 เมตรนะครับ 2 เส้นยาวนะครับ แล้วก็ 2 เส้นพ่วงสั้นนะครับ สีแยกอย่างชัดเจนนะครับ เบสซ้ายเบสขวากลางซ้ายกลางขวานะครับ ซื้อไปต่อถูกแน่นอนนะครับ มีวิธีการต่อให้ทั้งหมดนะครับ ผมก็ประมาณนี้ชุดนี้นะครับ 15,900นะครับ ขายดีอันดับหนึ่งหรือใครจะพร้อมโอนนะครับ พร้อมโอนเราลดให้ 400 บาท เหลือ 15,500 จัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ถ้าโอนก็จะถูกกว่า 400 หรือมีอีกหนึ่งอย่างมารับเองที่หน้าร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับ รับเองหน้าร้านนะครับ เหลือเพียง 15,000 บาทเท่านั้น เหลือเพียง 15,000 บาทเท่านั้นก็ติดต่อจุ๊บอินเตอร์ได้เลย แล้วก็เบอร์โทรตามด้านล่างนะครับผมสำหรับชุด2คูณ2เบส15เนี่ยรายละเอียดเหมือนกันทุกชุดนะเนี่ยเหมือนกันทุกชุดเลย ผมตั้งดูให้ดู 3 ชุดนะครับผมก็แฟลชไดรฟ์ได้นะครับบลูทูธได้นะครับร้องเพลงได้แล้วก็ แลกซื้อใหม่ นี่นะครับแลกซื้อใหม่500 บาทนะครับสำหรับท่านที่โอนนะครับ 15,900 ไม่เอาส่วนลดแถมไมค์ไป1ตัวนะครับอันนี้แถมไมค์ไป1ตัวแต่ถ้าปลายทาง 15,900 ถ้าจะเอาไมค์เพิ่มก็ต้องบวกไปอีก500นะครับผมประมาณนี้หรือใครมารับหน้าร้าน 15,000 จะเอาไมค์ด้วยก็จะเป็น 15,500 แต่ถ้าใครที่โอน 15,900 เต็มเลยนะครับไม่มีปลายทางเนี่ยก็จะได้ ไมค์แถมไปด้วยอันนี้แล้วแต่ลูกค้าเลือกนะครับก็ให้ฟังทีละชุดนะคลิปนี้เร็วๆเลยนะครับก่อนจะฟังเดี๋ยวมาดูวิธีการต่อก่อนนะครับง่ายมากเลยวิธีการต่อนะครับ ที่หลังปีนะครับ จะมีรูทั้งหมด3รูนะรูที่ฝั่ง volume นี่นะครับจะเป็นรูเบสนะครับเนี่ยคู่นี้เป็นเบสเราก็เอามาเข้า channel 1นะครับ channel 1 channel A นะครับนี่ channel A เป็นเบสใช้สายสีน้ำเงินนะครับ A นะครับต่อมาที่ตู้เบส1ใบแรกนะครับแล้วก็สายพ่วงไปหาเบสใบที่2นะครับ ต่อมารูคู่กลางนี้นะครับมันจะเขียนว่า output นะไอตัวนี้มันจะเขียนว่า sub bass นะครับ output ก็เป็นกลางนะครับเรามาเข้า channel B นี่ครับ channel B เรา Speakon เราก็ไปต่อที่ตู้กลางแล้วก็พ่วงไปตู้กลางนะ 15,900 นะครับได้ไปแบบนี้เลยนะครับพร้อมเปิดพร้อมดังพร้อมรันปีใหม่นะครับจะโอนจะไปทางได้ทั้งหมดนะครับเบอร์โทรตามด้านล่างนะครับ 0825406540 นะครับสนใจติดต่อจุ๊บอินเตอร์ได้เลยนะครับเบอร์โทรมีไลน์มีเพจ Facebook มีอ่ะฟังทีละชุดเมื่อกี้เปิดรวมกันไปแล้ว
บ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามเขาอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องนี่เจ็บใจหลายก็เศร้าจนสายบ่เห็นอายมาบ้านผีสิงน้องก็ยังตามหาเลี้ยวไปทางเชียงชาก็ยังแนมหา
ฟังชุดนี้บ้าง
โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนอะเมาแล้วก็เรือนเกรงใจเพื่อนๆบ้างนะมีแม่ที่อยากได้ไหมไม่งั้นกูรันตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็คันหูอะไรยุกยิกอยู่ในรูเดี๋ยวเอาเราเบียวราดหูสักคืนสองคืนเลยได้ไหมเมื่อวานเพิ่งร้องงอแงอกหักขึ้นอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวใหม่ เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนนะอีเมลอนเมลอนเลย
อีกชุดหนึ่งชุดนี้ตากแดดหน่อยนะครับผม
เอารู้ตัวบ้างไหมพอเขาชื่นพอเขาชมเธออย่าไปหลงงมงายที่เขาแรงว่ารักแค่คารมคมคายเขาแค่หวังอย่างเดียวก็คือร่างกายของเธอรู้ไหม เป็นดังดอกไม้ แต่
ก็เลือกได้เลยนะตอนนี้ตู้เบสจะเป็นกระแทกข้างล้วนๆเลยนะครับชั่วโมงนี้นะกระแทกข้างมาแรงมากดังสุดนะครับบางคนถามว่า BV มีไหมเทอร์โบมีไหมออเดอร์6ไหมมันมีนะครับแต่แรงที่สุดคือกระแทกข้างนะที่ผมเน้นย้ำนะร้านจุ๊บอินเตอร์ก็ประมาณนี้เลยนะครับใครชอบชุดไหนจัดมาได้เลยนะครับไมรอยนะครับนี่มูลค่า500 บาทแต่ถ้าใครซื้อในชุด 15,900 โอนเต็มจำนวนเราให้ไมลอยไปเลยนะครับไม่เอาส่วนลดนะครับก็ถือว่าลูกค้าก็คุ้มไป400เพราะไมลอยตัวนี้มันไม้สายมัน500นะครับผมก็ประมาณนี้ ชอบก็สั่งซื้อได้เลยเดี๋ยวปีใหม่จะขนส่งไม่ทันนะครับจัดส่งทั่วประเทศมีปลายทางมีโอนมีรับหน้าร้านนะครับอยากได้แบบไหนติดต่อมานะชุดนี้ผมบอกเลยเป็นร้อยร้อยชุดนะเวลาขายนะครับผมปีใหม่นะครับผมประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยละกันกับจุ๊บอินเตอร์ชุดเล็กสุดของเรา 15,900 ไม้อัดแท้ตากแดดตากฝนได้เลยนะครับไม่มีบวมไม่มีพองแน่นอนเราใช้ไม้อัดแท้การันตีสีระเบิดด้วยนะครับตะแกรงพร้อมเรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับผมวันนี้ประเภทนี้กับชุด 15,900 สนใจติดต่อจุ๊บอินเตอร์ได้เลยนะจ๊ะไปแล้วจ้า
ไม่ผู้แล้วผู้แล้วไว้ผู้แล้วผู้แล้วเสียเลยแต่แอวอยู่บ่เศร้าใจเราเขามาเป็น น้องยืนดูอยู่ข้างเล่
<laughs>
กางเกงเลียวซื้อมาแต่ใส่น้องอายกางเกงเลียวซื้อมาแต่ใส่น้องอายไปทางเรื่องลม ลิงน้องสีแดงน้องโอ้เสียนน้อง